ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องณวินตา ชาแนลนะคะ วันนี้เราขึ้นมานะคะ เอ่อเราจะมาดู พระอาทิตย์ แต่ว่า ผิดหวังนะคะ เราไม่เห็นนะคะ เพราะว่า เอ่อพระอาทิตย์ พระอาทิตย์โดนบดบังด้วยเมฆนะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ ก็เลยต้อง เอ่อ เป็นการถ่ายวิดีโอแทนนะคะ ตอนนี้ หมอกเต็มเลยค่ะดู เป็นหน้าหนาวนะคะ เป็นหน้าหนาวแล้วมันรู้สึกจะมีหมอก นี่ค่ะ แล้วก็บดบังดวงอาทิตย์ไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคน เห็นแต่แสงนะคะนั่นค่ะ วันนี้เราผิดหวังนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งเขาก็ต้อง กลับมาส่องแสงเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้คือ ไม่ส่องแสงนะคะ โดน โดนบดบังด้วยหมอกนะคะ เมฆหมอก ตอนนี้เมฆหมอกเต็ม เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายคลิปยามแลงนะคะ ยามเย็นนะคะ ถ่ายมาให้ทุกคนได้ ดูได้ชมกันนะคะ นี่คือธรรมชาตินะคะ ผิดหวังเลยค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มีพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ แต่ก็ยังเห็นแสงรำไรอยู่นะคะ เห็นแสงรำไรอยู่นะคะทุกคน ค่ะ วันนี้เราผิดหวังนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะคะ วันนี้ก็เราก็ได้ดู แต่เราก็ได้เห็นแสงอยู่ เห็นแสงเขานะคะรำไรอยู่ แล้วก็ได้เห็นกังหันลมนะคะ ดูกังหันลมแทนไปก่อนนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนวินตา ชาแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย